สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สาระสุขภาพดีๆกับอโรคาวาไรตี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ อาการอัมพฤกษ์หรืออัมพาตนั้นเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คืออาการกระดูกทับเส้นประสาท ที่มักจะส่งสัญญาณเตือนเบื้องต้นด้วยอาการชาตามมือและเท้า และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาสุขภาพดังกล่าว ต้องไม่พลาดเรื่องราวประสบการณ์สุขภาพจากแขกรับเชิญของเราวันนี้เพราะเธอจะมาเผยเคล็ดลับ และวิธีการดูแลสุขภาพให้หายขาดจากอาการกระดูกทับเส้นประสาท ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าเด็ด
จ้า
คุณป้าเด็ดคะตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ขายของ
ขายของขายอะไรเอ่ย
จ้ะ ขายขายของกินเนี่ย
ขายของกิน
ของชำของชำ
อ๋อขายของชำในหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
มีชื่อร้านไหมคะ
<laughs> ไม่ไม่มี
ก็เป็นร้านป้าเด็ดเนี่ยเนาะเนาะเนาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณป้าเด็ดมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
เท้าชามือชา
ค่ะ เท้าชามือชา
อ่า
เพราะอะไรเอ่ยเราเคยไปให้ไปหาหมออืมค่ะ
ไปหาหมอเนี่ยไปหาหมอหลายครั้งแล้ว
ค่ะ คุณหมอบอกว่า
จะตั้งหลายปีเขาบอกว่าเส้นทับกระดูก
คุณหมอ ค่ะ
ทับกระดูกทับเส้นน่ะ
กระดูกทับเส้นประสาท
จ้ะ
ที่
ตั้งแต่ตะโพกลงปลายเท้าเออเท้าที่มือนอนกลางคืนน่ะ
ตั้งแต่สะโพกลงปลายเท้า ค่ะ
นอนกลางคืนก็ชา
จ้ะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
สองสามปีแล้ว
สองสามปีแล้ว แล้วพอเราไปหาหมอแล้วคุณหมอเขาดูแลรักษาเรายังไงบ้างคะ
อืม เขาก็ให้ ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ แล้วรู้จักกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพได้ยังไงคะ
ก็ฟังในวิทยุ
ฟังในวิทยุ
ค่ะ
แล้วเราเชื่อเลยเหรอคะ
<laughs> ก็ลองกินดูขวดหนึ่งอ่ะ
<laughs> ลองแลเนาะ
เออ
นะคะ แล้วคราวนี้พอหลังจากที่ดื่มน้ำเห็ด
มันก็ปวดทั้งตัวเลย
โอ้ปวด
พอปวดขึ้นมานึกว่าไม่รู้จะเป็นยังไง
ค่ะ
ถ้าพอสักสองวันมันก็หายเริ่มดีขึ้น
ค่ะ เริ่มดีขึ้น
อ่า
ค่ะ สักสองวันแล้วพอเราดื่มไปเรื่อยๆอีกคราวนี้สุขภาพเราเป็นยังไงบ้างคะ
เออ ดีขึ้นน่ะเท้าเรามือไม่ไม่ไม่ชาเลย
ไม่ชาเลย
อ่า
ตอนนี้จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่ชาเลย
ค่ะ เป็นฤทธิ์ที่ดวงแล้วก็หายไปด้วย
อ้าวเหรอคะ
ค่ะ
ริดสีดวงหายไปด้วย
ค่ะเมื่อเมื่อก่อนนะนะเมื่อก่อนไม่เป็นเลือดออกหรอก
มันเป็นยังไงคะมีเลือดออกไหม จ้ะ
มันเป็นตุ่มตุ่มที่ปากทวารน่ะและพอพอว่ากินเข้าไปแล้วก็มันเจ็บน่ะนั่งมันก็ได้เลย
ค่ะ จ้ะ
พอว่ากินกินเรื่อยๆมันก็หายไปเลยเนี่ยกินสามขวดก็หายไป
เอาอยู่ดีๆมันก็ สามขวดอยู่ดีๆมันก็หายไปเลย
อ่า ค่ะ หายตอนนี้หายแล้ว
ค่ะ แล้วสบายขึ้นเลยเนาะ
จ้ะนอนหลับแล้วมัน
นอนหลับ
เมื่อก่อนหกสิบกิโลนี่ขึ้นสามโล อ่าสามโลจุดเจ็ดแล้ว
เหรอคะ
ขึ้นสามโลเลยเมื่อก่อนผอมนะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เลยแบบว่า
เออดีขึ้น
ผิวพรรณเต่งตึงมากขึ้นด้วยเนาะเรามีน้ำอ่า
อ่า นั่นนะอ้วนขึ้นสามโลกว่าแล้วสามโลเจ็ด
น้ำหนักขึ้น
นี่ก็จะกินเรื่อยๆไป
จะ ค่ะ
กินวันละครั้ง <laughs> อ่า
กินวันละครั้งเนอะนะคะ ก็กินเพื่อที่จะดูแลสุขภาพเราไปเรื่อยๆ
เออ
คิดว่าถ้าหากว่าให้หยุด ไม่ต้องกินแล้วน้ำเห็ดอะยอมไหม
ไม่แต่ไม่หยุดจะกินเรื่อย
<laughs> จะกินเรื่อยๆไม่ยอมหยุดเนาะ
ๆจ้า จ้า
ทำไมอะคะบอกให้หยุดทำไมไม่หยุดล่ะ
ไม่แบบว่า จะกิน <laughs> รักษาร่างกาย <laughs> ตัวมันเออกินเรื่อยๆเออมันดี
ขอกินเถอะ <laughs> ขอกินเถอะ เพราะว่ารู้แล้วว่า สุขภาพเออนะ
เมื่อก่อนก็กินกินยาโรงพยาบาลนะไม่ไม่นั่นหรอก
ค่ะ
ต้องกินยาที่คลินิกอะไรเนี้ย
ค่ะ
ต้องไปหมอส่วนตัวเขา
ค่ะ ถ้าหากว่าบอกให้หยุดไม่หยุดขนาดนี้
อืม อ่ากินเรื่อยๆไม่
งั้นไม่ต้องหยุดค่ะ ทานต่อไปเรื่อยๆเนาะแล้ววันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งนำมาฝากด้วยนะคะ
อ่า จ้า
กับเครื่องดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะ เป็นของขวัญจากธรรมชาติมามอบให้นะคะ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ